สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft พี อี ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ <laughs> ก่อนอื่นต้องโหลด โฟร์แชร์ นะครับ ใช้ได้เฉพาะ Android นะครับ มั้ง <laughs> เออ ก็กดค้นหา คุณต้องมีบัญชีนะครับ หรือว่า M C P E แล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันครับ ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง แค่นี้นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณเลือกอันแรก แล้วกดดาวน์โหลด รอดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับ มันจะขึ้น เราต้องเข้าไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ ก็แสดงว่าเล่นได้ แต่ถ้ามี install อยู่ข้างหลังอะครับ แสดงว่าเล่นไม่ได้ ก็กดติดไป ตอนนี้ผมยังไม่มี Minecraft นะครับ ขอโทษด้วยครับ
อยากย้ายกินข้าวแล้วลูก เออ ต้องไปเอาที่ไหน
แล้วก็กดเปิดนะครับ
พอดีเลยสามซอง สามใช่ไหม เออเอาไว้เผื่อกินพรุ่งนี้สอง
ได้แล้วครับ แค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ